สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผม มื้อนี้ครับพี่น้องกะเป็นวันว่างๆครับพี่น้อง ผมกะสิพาพี่น้องมาเบิ่งแม่หมูครับพี่น้อง หลังจากคลอดลูกมาแล้วได้มื้อหนึ่ง สองมื้อ สามมื้อครับพี่น้อง เฮากะจะมีการคัดแยกลูกหมูครับพี่น้อง เพื่อที่จะเฮ็ดให้แม่หมูที่เลี้ยงลูกอยู่นั่นครับพี่น้อง มีลูกหมูที่ขนาดเท่าๆกัน เฉลี่ยแล้วเท่าๆกันครับพี่น้อง และกะปริมาณการเลี้ยงลูกกะเฉลี่ยอยู่ที่ 11-12 ตัวครับพี่น้อง จะประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ จะบ่ให้เลี้ยงหลายกว่า 14 ตัวครับพี่น้อง สูงสุดครับ เพื่อที่จะให้แม่หมูนี่ครับพี่น้องมีการผลิตน้ำนมที่เพียงพอ และกะบ่ให้แม่หมูของเฮานี่มีสุขภาพที่ซูบผอมเกินไปครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาให้แม่หมูของเฮานี่ครับพี่น้องเลี้ยงลูกหมูที่หลายกว่า 14 ตัวแล้วครับพี่น้อง ลูกหมูของเฮากะจะมีโตที่จ่อยและกะผอมครับพี่น้อง จะเฮ็ดให้ลูกหมูของเฮาโตช้า และกะที่สำคัญก็คือแม่หมูของเฮาครับพี่น้อง จะมีร่างกายที่ซูบผอมครับพี่น้อง เฮ็ดให้แม่หมูเฮานี่มีสุขภาพที่บ่ดี และกะหลังจากที่แยกลูกจากนมไปครับพี่น้อง จะมีการติดสัดที่ช้าขึ้นครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าเป็นแบบใดครับ สำหรับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นลูกหมู เป็นแม่นี่ครับพี่น้องที่กำลังคลอดลูกอยู่ครับพี่น้องเนาะ เหตุผลที่ว่าเฮานี่บ่เก็บลูกหมูที่แม่หมูที่กำลังคลอดอยู่ไปถิ่มครับพี่น้อง ก็เพื่อว่าเฮาจะเอาไว้ลงประวัติครับพี่น้อง ลงประวัติตรงการ์ดใบนี้ครับพี่น้อง เพื่อที่จะเฮ็ดให้เฮานี่ทราบว่าหมูแม่นี่ครับพี่น้อง คลอดลูกจักโต มีเป็นมัมมี่จักโต แล้วก็เป็นเน่าที่บ่สมบูรณ์นี่จักโตครับพี่น้อง เพื่อที่จะเฮ็ดให้เฮารู้ครับพี่น้องว่าแม่หมูแม่นี่ครับพี่น้องมีการบันทึกประวัติไว้ครับพี่น้อง ในรอบต่อๆไปครับพี่น้องเนาะ ว่าการให้ลูกการผลิตลูกนี่เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ก็เพื่อว่าเวลาคลอดลูกมาแล้วหลายๆรอบครับพี่น้อง อาจจะรอบที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 เนี่ยครับพี่น้อง เฮาอาจจะคัดทิ้งในรอบที่ 5 ที่ 6 ก็ได้คือกันครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าประวัติบ่ดีครับพี่น้อง การให้ลูกบ่ถึง 10 โต การเลี้ยงลูกน้อยนี่ครับพี่น้อง เฮาก็จะคัดทิ้งครับพี่น้อง เพราะว่าจะบ่คุ้มทุนต่อการผลิตครับพี่น้อง แม่ต่อไปครับ ก็งามๆครับพี่น้องนี่ เลี้ยงประมาณ 11-12 ตัวครับพี่น้อง ต่อแม่หนึ่งเนาะ ก็จะบ่ได้ให้เลี้ยงหลายครับพี่น้อง สังเกตง่ายๆครับพี่น้อง ถ้าลูกหมูคอกใดที่เขาหนาวครับพี่น้องเนาะ เขาจะมานอนอยู่ใต้ไฟกกแบบซี้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นลูกหมูที่เกิดในช่วงระยะแรกครับพี่น้อง 1 ถึง 3 มื้อครับพี่น้อง 3 มื้อแรกนี้ เฮาควรที่จะเปิดไฟให้เขาตลอดครับพี่น้อง ตลอด 24 ชั่วโมงในช่วงที่เป็นหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนก็ต้องเปิดครับพี่น้อง แต่สำหรับหน้าหนาวครับพี่น้อง เฮาก็จะใช้เวลาในการเปิดโคมไฟนี่ครับพี่น้อง ไฟกกลูกหมูเฮานี่ ยาวนานกว่าหน้าร้อนครับพี่น้อง เพราะว่าหน้าหนาวจะมีอุณหภูมิหรือว่าอากาศที่เย็นครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาปิดโคมไฟนี่ สิเฮ็ดให้ลูกหมูเฮาหนาวตัวสั่น แล้วก็มีการฟื้นโต การเจริญเติบโตที่ช้าครับพี่น้อง สำหรับแม่นี่ครับพี่น้อง ก็คลอดเมื่อวานนี่ครับ ก็ยังบ่ได้ตอนไข่ บ่ได้ตัดหางครับพี่น้องนี่ สังเกตเบิ่งครับพี่น้อง ลูกหมูเฮาก็จะเฉลี่ยแล้วตัวเท่าๆกันครับพี่น้อง โอ้ แม่หนีบลูกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตาย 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 โอ้ 2 4 6 8 10 12 ครับพี่น้อง แม่นี่ 12 โตครับ กะพี่น้องก็เบิ่งไซส์ครับพี่น้องนี่ ไซส์ก็จะคัดมาแล้วครับ ก็จะให้ไซส์เท่าๆกันครับพี่น้อง จะบ่ให้มีตัวใหญ่ตัวน้อยครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่ามีตัวใหญ่ตัวน้อยนี่ เขาก็ค่อนข้างที่จะแย่งกัน แล้วก็ตัวใหญ่นี่ครับพี่น้องจะแย่งกินน้ำนมของตัวน้อยเมิดครับพี่น้อง ตัวน้อยก็จะจ่อยจะผอมครับพี่น้อง การเจริญเติบโตก็จะบ่ดี ดีบ่ดีก็อาจจะผอมแล้วก็ตายครับพี่น้อง คอกนี้ก็เป็นแม่หมูที่คลอดลูกแล้วคลอดบ่ได้ครับพี่น้อง ก็ตายไปแล้วครับพี่น้อง เฮาก็เอาไปใส่เครื่องย่อยสลายเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตายครับ เพราะว่าคลอดลูกบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าช่องเชิงกรานนี่จะแคบพี่น้อง ถึงจะล้วงเข้าไปได้ก็ล้วงบ่ออกครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่ตายครับพี่น้อง คอกนี้เขาก็หนาวครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่เปิดโคมไฟนี่ครับพี่น้อง เขาจะนอนสุมกันตรงที่อื่น แล้วก็จะเฮ็ดให้ผลเสียก็คือว่า พอลูกหมูหนาวครับพี่น้อง สุขภาพบ่ดี การกินนมก็จะบ่ดี และก็จะเฮ็ดให้เขานี่ท้องเสียครับพี่น้อง ท้องเสียอันดับแรกเลยครับพี่น้อง สำหรับหมูน้อยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับการเลี้ยงหมูนี่ครับพี่น้อง การเลี้ยงแม่พันธุ์นี่ก็ค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนและก็วิธีการจัดการที่ยุ่งยากกว่าการเลี้ยงหมูขุนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ท่านใดที่เลี้ยงหมูขุนอยู่แล้วก็อยากจะหันมาเลี้ยงมาผลิตแม่พันธุ์ผลิตลูกเองเนี่ยครับพี่น้อง ควรที่จะมีการศึกษาการเรียนรู้มีประสบการณ์ที่ดีพอสมควรครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮานี่บ่มีประสบการณ์ครับพี่น้อง เลี้ยงหมูขุนอยู่ตอนนี้อยู่ดีๆอยากมาเลี้ยงหมูแม่พันธุ์นี่ครับพี่น้อง อันนี้เปอร์เซ็นต์การเสี่ยงในการล้มเหลวนี่ค่อนข้างที่จะสูงครับพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งครับพี่น้อง การให้อาหารแม่พันธุ์ก็ต้องมีช่วงระยะเวลาการให้ที่แตกต่างกันครับพี่น้อง อย่างเช่นครับพี่น้อง อย่างเช่น ช่วงที่อุ้มท้องอยู่ครับพี่น้อง เฮาควรที่จะให้อาหารเบอร์ใดขนาดใด และก็ช่วงที่คลอดครับพี่น้อง ควรที่จะให้อาหารแบบใด และก็ให้ปริมาณเท่าใดครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาให้น้อย แม่หมูเฮาอาจจะบ่มีน้ำนมผลิตให้ลูกนี่ที่เพียงพอครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาให้หลายครับพี่น้อง อาหารก็จะเหลือครับพี่น้อง เฮ็ดให้เฮานี่เพิ่มต้นทุนในการผลิตขึ้นไปอีกครับพี่น้อง และก็ช่วงหลังจากที่แยกลูกหย่านมไปแล้วครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮามีการจัดการในช่วงที่เลี้ยงลูกอยู่บ่ดีครับพี่น้อง อาจจะมีการร่วงคลอดหรือว่าหลายๆอย่างครับพี่น้อง อาจจะเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่มดลูกอักเสบครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าแม่หมูของเฮานี่มดลูกอักเสบไปแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งครับ การผสมพันธุ์ครับพี่น้อง ผสมเทียมหรือว่าผสมจริงครับพี่น้อง จะบ่ติดครับพี่น้อง จะบ่ติด และก็อย่างที่สองครับพี่น้อง พอบ่ติดแล้วครับพี่น้อง เสียครับพี่น้อง เสียเวลาในการผลิตลูกครับพี่น้อง แล้วก็กินต้นทุนในการผลิตของเฮาไปอีกครับพี่น้อง ถึงแม่หมูจะคลอดลูกหลายตัวครับพี่น้อง อาจจะคลอด 17 18 หรือว่า 20 ตัวครับพี่น้อง เฮากะจะเฉลี่ยครับพี่น้อง จะเฉลี่ยเข้าหากัน เฮ็ดให้ได้คอกละ 12 13 11 12 13 ประมาณนี้ครับพี่น้อง อย่างเช่นครับพี่น้อง คอกนี้เนาะ ผมจะยกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งนี่ คอกนี้ครับพี่น้อง คลอด 19 ตัวครับพี่น้อง ตาย 4 เหลือ 15 ตัวครับพี่น้อง เฮากะจะคัดไปให้แม่อื่นเลี้ยงครับพี่น้อง คัดไปให้แม่อื่นเลี้ยง สำหรับพี่ๆน้าๆที่อยากรู้ วิธีการจดบันทึกตารางการคลอดของแม่หมูครับพี่น้องเนาะบันทึกประวัติครับพี่น้องกะ คอมเมนต์มาได้ครับพี่น้องในใต้คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะ เฮ็ดคลิปอธิบายสู่พี่น้องฟังกันครับว่า ตารางที่เราต้องเขียนนี่ครับพี่น้องการ์ดที่เราบันทึกนี่ครับพี่น้องว่ามีหยังแหน่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ อธิบายแบบละเอียดให้พี่น้องฟังกันครับพี่น้องกะมีข้อดีเด้อพี่น้องเนาะมีข้อดีครับพี่น้องเพราะว่าจะเฮ็ดให้เฮานี่รู้ ประวัติรู้ รอบการเป็นสัตว์รอบการคลอดครับพี่น้องแล้วก็จะเฮ็ดให้เฮานี่ รู้ถึงว่า ช่วงเวลาที่จะคลอดจะเป็นช่วงใดผสมมาจากช่วงใดและก็ น้ำเชื้อที่ใช้ในการผสมพันธุ์หรือว่าพ่อพันธุ์ที่ใช้ในการผสมพันธุ์นี่ครับพี่น้องเป็นแบบใดครับพี่น้องจะเฮ็ดให้รู้ประวัติทุกอย่างเลยครับพี่น้องใน การ์ดใบนี้ครับพี่น้อง ถ้าสนใจก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับพี่น้องถ้ามีพี่น้องสนใจผมก็จะเฮ็ดคลิป อธิบายแปลเป็นภาษาไทยสู่พี่น้องฟังกันครับพี่น้องเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาเอาไป ต่อยอดในการใช้ การเลี้ยงหมูในฟาร์มของเฮาครับพี่น้อง อันใดดีๆผมก็อยากแนะนำสู่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮากันครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นยาครับพี่น้องยาที่เตรียมไว้ สำหรับแม่หมูที่กำลังคลอดลูกอยู่หรือว่าคลอดลูกแล้วครับพี่น้องสำหรับแม่หมูที่คลอดลูกออกมาแล้วเขาจะฉีดเป็นคาโตซันครับพี่น้องภาษาบ้านเฮาเนาะคาโตซันครับพี่น้อง ภาษาเกาหลีเพิ่นจะเขียนคาโตซันคือกันครับแต่เป็นภาษาเกาหลีเนาะ แล้วก็จะเป็น สำหรับคาโตซันครับพี่น้องก็เป็นยาบำรุงครับพี่น้องเนาะเพื่อที่จะช่วยบำรุงแม่หมูครับพี่น้อง แต่ก็ โพซิโกพันครับพี่น้องก็เป็นยาแก้อักเสบครับพี่น้อง ใส่ฉีดหลังจากแม่หมูที่คลอดลูกแล้วครับพี่น้อง ส่วนลูทาไลครับพี่น้องจะใส่ฉีดสำหรับแม่หมูที่เฮามีการล่วงคลอดครับพี่น้อง จะใส่ตัวนี้ครับพี่น้องเพื่อจะช่วยใน การรักษามดลูกและก็เฮ็ดให้มดลูกของแม่หมูเฮานี่เข้าอู่เร็วขึ้นครับพี่น้อง ส่วนสำหรับแม่หมูที่คลอดลูกแล้วหรือว่ากำลังคลอดลูกอยู่ครับพี่น้องเฮาจะรู้ได้จังไดครับพี่น้องว่าแม่หมูตัวนี้ครับพี่น้องเนาะคลอดลูกออกมาเบิดแล้วหรือว่ายังบ่เบิดครับพี่น้องวิธีแรกครับพี่น้อง เขาลกออกมาครับพี่น้องเฮาให้เฮานี่กองไว้หรือว่าเอาใส่คุไว้ครับพี่น้องเอาไว้ตรงนี้แหละครับพี่น้องตรงที่แม่หมูคลอดนี่ครับพี่น้องอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งครับพี่น้องเพราะว่าแม่หมูบางตัวครับพี่น้องเนาะถึงจะมีลูกออกมาแต่ว่าครับพี่น้องออกมาบ่เบิดอาจจะมีลูก ตัวหนึ่งสองตัว ยังอยู่ในท้องในมดลูกก็เป็นไปได้เหมือนกันครับพี่น้อง สังเกตอาการที่อย่างที่สองครับพี่น้อง แม่หมูจะนอนซึมบ่ลุกกินข้าวครับพี่น้อง อย่างที่สามครับพี่น้องท้องจะใหญ่ครับพี่น้องท้องนี้จะบ่ยุบลงครับพี่น้อง อย่างที่สามครับ อย่างต่อไปครับ แม่หมูจะมีอาการกระวนกระวายครับพี่น้อง จะบ่อยู่นิ่ง อย่างต่อไปครับ หลังจากที่คลอดลูกแล้วปุ๊บ เฮาคิดว่าคลอดออกมาเบิดแล้วครับพี่น้อง เฮาเก็บรกทุกอย่างไปถิ่มแล้วครับพี่น้อง แม่หมูยังบ่ยอมลุกกินข้าวนี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เป็นอาการที่บ่งบอกถึงแม่หมูของเฮานี่คลอดลูกบ่เบิดครับพี่น้อง แต่ว่าครับพี่น้อง บางตัวก็อาจจะลุกกินข้าวได้พี่น้อง เฮาก็ต้องสังเกตตรงจิ้มของแม่หมูครับพี่น้อง อาจจะมีน้ำเมือกหรือว่ามีกลิ่นเหม็นออกมาครับพี่น้อง ถ้ามีกลิ่นเหม็นออกมาครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้อง เปอร์เซ็นต์ที่มีการตกค้างของลูกหมูนี่สูงครับพี่น้อง สูงครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่เฮาจะเก็บรกไปครับพี่น้อง เก็บรกไปถิ่มเนี่ย เฮาก็ควรที่จะสังเกตพฤติกรรม สังเกตอาการของแม่หมูครับพี่น้อง ว่าเป็นแบบใด ว่าคลอดลูกเบิดหรือยังครับพี่น้อง ก็สังเกตเบิ่งกันดีๆครับพี่น้องเนาะ สำหรับแม่หมูที่เห็นอยู่ข้างหน้าครับพี่น้องนี่ ก็จะเป็นแม่หมูที่รอคลอดครับพี่น้อง สำหรับแม่หมูที่รอคลอดนี่ครับพี่น้อง เฮาจะย้ายมาจากคอกผสมพันธุ์ครับพี่น้อง ย้ายมาจากคอกผสมพันธุ์มารอคลอดก่อน 7 ถึง 10 มื้อครับพี่น้อง จะบ่เกินนี้ครับพี่น้องเนาะ เพื่อที่จะให้แม่หมูเฮานี่กินอาหารเป็นอาหารแม่หมูเลี้ยงลูกครับพี่น้อง เพราะว่าอาหารแม่หมูเลี้ยงลูกนี่จะมีโปรตีนที่สูงกว่าอาหารแม่หมูอุ้มท้องครับพี่น้อง เพื่อที่จะให้แม่หมูเฮานี่ปรับตัวครับพี่น้อง และก็มีการผลิตน้ำนมที่หลายขึ้นครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่เอามาให้แม่หมูเฮานี่ครับพี่น้อง ปรับตัวในการกินอาหาร จะเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่มีการผลิตน้ำนมที่ต่ำครับพี่น้อง ต่ำแฮง จะบ่ผลิตน้ำนมหลายครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเนาะ ก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่พี่น้องฟัง ก็จะเป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นแบบงานที่ผมเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้อง ผมก็เห็นว่าเฮ็ดแบบซี้แล้วดีครับพี่น้อง การจดประวัติการคลอด หรือว่าการโยกย้ายลูกหมูเพื่อเฉลี่ยให้แม่อื่นเลี้ยงครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ